ครับผู้ชมครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับเดี๋ยวก็สู่เกม Mini World CREATA นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในร้านค้านะครับ เรามา ดูชุดกันดีกว่านะครับ ดูว่ามี แบบไหน อันไหนดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มาดูกันเริ่มแบบ หันแรกรอยเท้าครับ เหรียญมินิเนี่ยสายเติมล้วนๆเนี่ยเหรียญเท่านั้นเนี่ย ไม่มีไข่ประหลาดเลย เดี๋ยวสายเติมจะได้อันนี้ครับนะเป็น ชุดโบนะครับเป็นอุปกรณ์เสริม อุปกรณ์พิเศษนะครับเป็นหมวดหมู่กระเป๋านะครับ สายเติมก็จะได้เนี่ยนี้ไปนะครับ นี่ป่ะ โอ้จะสวยเนาะ ซื้อเลยป่ะ ราคาก็ขึ้นอยู่ตัดสินใจเนาะนะครับ แต่ว่าอันนี้ใหญ่ไป <laughs> ใช้แปดสิบเหรียญ อันนี้ใช้แบบอันนี้นะครับผมนะใส่ประหลาดประหลาดนะครับเอา สีเอา นะครับโอเคอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยนะครับ สายฟรี นี่ครับ ซื้อไปที่หนึ่งร้อยครับเปิดถาวร นี่ เดี๋ยวเราดูหน้าล็อบบี้ก่อน นี่ครับหน้าล็อบบี้ครับโอเคเดี๋ยวช่วงต่อไปครับจะไปโดด ในเกมนี่ดีกว่าครับในแมปนี้ชื่อว่า เหินเก้า Squid Game รูปแบบใหม่นะครับ ว่าจะมันเล้าใจสักเท่าเพียงใด นะครับ แต่ว่าจะออกแปลกๆหน่อย นะครับ พร้อมแล้วก็ เริ่มเกม เอาละครับรอบนี้มาอยู่ในแมป Squid Game นะครับ แล้วก่อนอื่นมาดูกระเป๋ากันก่อนดีกว่าครับ ก่อนเสิร์ฟกันดีกว่า นี่ครับเขาก็มีด้วยนะครับ แต่ของเราแบบระดับ เนี้ยระดับสายเติมนะครับ นี่เดี๋ยวช่วยกันก่อนเลยนี่ครับ จะมาเปลี่ยนทำไมเนี่ย เอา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  ไปจากไหนก่อนเนี่ยนะไม่ถูกอ่ะ อ่า และนี่ก็คือชุดอ่ากระเป๋า ก่อนเสริมด้านหลังเป็นกล่องคริสต์มาสนะครับนี่ ขายมันปีใหม่จริงเปิดดังขออภัยนะครับ นะครับโอเค โอ้กระตุกกระตุก โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันดีกว่าครับ ผมมาได้แค่นี้นะครับ โอ้อย่าเบียดอย่าเบียด อย่าเบียดเดี๋ยวพี่ต่อ <laughs> อึ๊บอืม อึ๊บ อึ๊บอืม นำซ้ำ คือต้องได้ใจเย็นๆด้วย ฟึบ อืม ฟึบโอ้โหเกือบไป ฟึบ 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 ฟึบอ่าฮ่า ได้มาสองเหรียญ ฟึบโอ้โหดูดูน้องเขานี่มีกระเป๋าสายเติมมีชุดด้วย นี่ต้องคำเราระดับนี้นี่สำหรับสายฟรี เนี่ยได้ดูข้างหลังไว้ครับผู้ชมนี่ เอาโยธินสุภาพออกไปแล้วครับ โอ้เรียบร้อยครับ เฮ้ย โถ่เอ้ย โอ้ติดบั๊ก เนี่ย ทำไมโดดแรงขึ้นเนี่ยมันจะล่วงนะครับมันจะโลล่วงเอาล่วงแรงล่วงแรง อืมอืมอืมมันต้องถอยกลับ อึ๊บอึ๊บพะโถเอ้ย นี่เนี่ยโดดข้ามไปหนึ่งที ไอ้เป็นการโดดเนาะ ตรงนั้นเป็นบล็อกลวงซะด้วยเลยเนี่ยนั่นแหละ ฟึบ โอ้จะกระตุกนิดนึง เพราะว่าคนเข้าเส้นชัยเพียบ ฟึบ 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 ฟึบอืมโดดอืม ผ่านปะ โอ้ผ่านครับ แต่ยังคากันตรงโน้นเออ อืม เอาอีกแล้ว เอ๊ะยังไงเนี่ยแมปนี้เนี่ย เดี๋ยวดูก่อนแมป วิดีโอผมบันทึกอยู่ปะ เออบันทึกอยู่นะครับ โอ้คือมันต้องโดดให้แรงขึ้นไง เนี่ยดู ผมมีตาหลังดู คือมันเป็นเปลี่ยนเปลี่ยนการเปลี่ยนโหมดเปลี่ยน first person เอาอีกแล้ว เปลี่ยนมามุมนี้เลยอ่ะ มันจะได้ง่ายขึ้น ฟึบ ฟึบ โอ้โถเอ้ย อีกนิดเดียวแท้ๆหรือว่าต้องวิ่งไก่กินไก่วิ่งเร็วอ่ะ มันถึงจะเร็วตามสมชื่อนั่นไง โอ้ เนี่ยผมไปตายตรงโน้นเนี่ยเนี่ย แล้วแบบผมจะว้าไปไหนหรอนู่นว้าไปตรงโน้นนู่นแล้วตรงนี้ก็คือเป็น นี่ไงจุดเริ่มต้น ไม่สามารถโจมตีได้ใช่ป่ะ ไปเซ่ เบียดไอ้ตกเลย What? <laughs> โอเค ฟึบอืม อ้าวมีคนจอยครับ ฟุตตี้ใช้ไร โอ้ เข้ามาด้วยเลยครับ อืม วันนี้ผมเชื่อมต่อบลูทูธนะครับให้เสียงมัน ภายในเกมมันชัดขึ้นนะครับ มีคนตกไปแล้วครับ จากนั้นก็เขาสไตล์ก็กินไก่ย่างวิ่งเร็ว แถมตัวโถเอ้ย เกือบจะถึงแล้วผม มันเป็นที่ความผิด ความผิดมันไงตรงที่ไก่วิ่งเร็วนี่แหละคือกินไปมันก็เร็วอ่ะ เนี่ยจนชาวบ้านเขานำไปไหนเนี่ยเรายังถึงไหนเลยเนี่ยเราก็ตกเนาะ โอเค พยายามเข้าไปครับผู้ชม เนี่ย เอ๊ะแต่เหรียญหนึ่งพันนี่ไม่ทำไรเนี่ย เนี่ยดูครับ อืม พอเลยเลิก เลิก โอเค ก็เป็นไงบ้างครับแบบกระโดดเอ่อ Squid Game นะครับ ก็มาได้เท่านี้แหละนะครับ คนอื่นก็ไม่แบบ แบบไม่ไฟไหม้แบบไม่ไม่บรรลีไม่แบบไม่ ไม่มีคนจะปราณีนะครับ ก็โอเคครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ